นี่
ขายไม่ดีหรอกค่ะ
ขายไม่ดีนะ
คุณยาย
เออคุณยายจะเสียดายนะคุณยายทำไม่ไหวหรอกคุณยาย
เออดีแหละยายเอ้ยนั่งเป็นกำลังใจให้ลูกหลานเด้อ
อืมทำไม่ไหวดอกเดี๋ยวนี้ ให้อยู่บ้านนอนอยู่บ้านนั่นน่ะแต่ก่อนก็ขายดีอยู่ดอก
แต่ก่อนเนาะ เออ
เดี๋ยวนี้มันขายไม่ดี
อุ้ยสุดยอดเลยเดี๋ยวยายขายปลาอย่างพอพุง
ขายดีครับแต่ก่อนขายดีจริงๆครับ
ตาล่ะ ตาสบายดี
สบายดีตาสบายดี
เออ
เดี๋ยวนี้ทำ เองเลยมาใส่บงใส่บาตรทำนู่นทำนี่
นี่เออสาธุโมทนาได้
ครับเมื่อกี้ก็ใส่บาตรเสร็จ
ไม่มึงจะเอากับมาเอาปลาหมอกับตัวใหญ่
ไม่เอาดอก
ปลาหมอตัวใหญ่ๆเอาไหม
ไม่เอาค่ะ
ไปปิ้ง
ปลาหมอเนี่ย ทำไมนะเขาปิ้งแล้วนี่
เฮ้ยนี่นะยายซื้อเข้าไว้
อืม ได้ปลาช่อนมา
แต่ประชนดามี
ไม่ฉันได้ปลาช่อนมา
นี่
2 โลแล้วมั้ง
สักครู่ มันแบบว่ายังไงเราไอ้กินร้าน
ได้อะไรคุณนายมาคุณนาย
มันแบบว่ายังไงเราไอ้ เคยไปปีนลาบ
อืมแกก็ชอบกินนั่นแหละแต่กั้งมันหลายเนาะ
ตบแกเจ๊
ปลาหมออะ
ละไงอะไรเงี้ยมันดิ
ใช่
อย่าผิดไหนที่ข่อยอยากกินดิ
ใช่
กินกับแกเอาเจ๊
ขายกันมากเนาะ
จะโอ้แต่ก่อนมีแค่หลานสองหลานนี่
ขายหลายเจ้า แต่ก่อนมีหน่อยพอมีหลายๆร้านก็แข่งกันแย่งกันน่ะเนาะ
มันไม่ใช่ที่แข่งกันเนี่ยกัน
จักจิซื้อใครแหละเนาะ
ก็สุดแล้วแต่แบบว่าเองมันบ้านนอกเองมีแต่พักของเอง ไม่ค่อยไปหลับในเมืองนะไอ้น่ะ
อืม ครับ มันก็
ไอ้จอย มึงมาทางนี้
<laughs>
เอาไล่สดเนาะ ทำไม
เลือกเลยครับเลือกเลยเลือกเลย
เด็กเข้าไปเนาะ นะคะ5 บาทค่ะ
เออแม่ค้าขายดีขายดีแม่ค้า
ผมฟังเสียงดังๆแจกเขากล้อง
เออนั่นแหละเขากล้องแล้วนี่เขากล้อง <laughs> เออ
ชอบกองน่ะ
ปิดหมดแล้วใครจะไปเห็นแล้วว่าเป็นใครเนาะคนก็จะไม่รู้จัก
เขาไม่เห็นใครหรอก
อืม
5 บาท
จิถ่ายแม่ค้าไงแม่ค้าที่ออกกล้องแล้วนี่
ออกไปค่ะเจ้าของ
<laughs> เจ้าเจ้าออก
เอาขวดไปไว้แล้วนี่ ขวดเอาขวดไปไว้แล้วนี่
เออ
อืม